หมอช้าง เปิดฤกษ์ดีเดือนมกราคม 2567 พร้อม 5 ราศีดวงที่ดีที่สุดของเดือน หมอช้าง เปิดฤกษ์ดีเดือนมกราคม 2567 พร้อม 5 ราศีดวงที่ดีที่สุดของเดือน เริ่มเข้าต้นปีใหม่ได้แล้ว 3 วัน ซึ่งตั้งแต่เริ่มปีใหม่หลายคนอาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับสีแง่ที่ดีไปแล้วแต่ถ้าใครยังหาทางไปไม่ได้วันนี้ทีมข่าวไทยนิวส์มีแนวทางมาให้ช่วยตัดสินใจ เพราะล่าสุดหมอช้าง ทศพรศรีตุลาได้เปิดฤกษ์งามยามดีไว้แล้ว โดยหมอช้างทศพรได้เปิดฤกษ์วันดีของเดือนมกราคม 2567 ไว้แล้วซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ วันที่ 8 มกราคม 2567 สำหรับการเจรจาการทำบุญและการออกรถ วันที่ 18 มกราคม 2567 สำหรับการออกรถขึ้นบ้านใหม่งานมงคลต่างๆ วันที่ 31 มกราคม 2567 สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวการออกรถและการเจรจา พร้อมกันนี้หมอช้างยังได้เผย 5 อันดับดวงที่ดีที่สุด ประจำเดือนมกราคม 2567 อีกด้วย ซึ่งหมอช้างได้เรียงลำดับไว้ดังนี้ อันดับที่ 1 ราศีพิจิกสำหรับผู้ที่เกิดในวันที่ 17 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคม อันดับที่ 2 ราศีกุมสำหรับผู้ที่เกิดในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคม อันดับที่ 3 ราศีเมษสำหรับผู้ที่เกิดในวันที่ 14 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม อันดับที่ 4 ราศีกันสำหรับผู้ที่เกิดในวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 15 ตุลาคม อันดับที่ 5 ราศีสิงห์สำหรับผู้ที่เกิดในวันที่ 17 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายน ภาพจากเฟซบุ๊กหมอช้างทศพรศรีตุลา